สวัสดีครับ พบกับณรงค์ซื้อขายรถมือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดู สิบล้อพื้นเรียบสองเพลา ฮีโน่ สอง เค สองร้อยสี่สิบแรง คันนี้รหัสเครื่องจะเป็น เค สิบสาม ดี นะครับผม ความยาวของกระบะจะอยู่ที่หกเมตรห้าสิบ กว้าง สองเมตรห้าสิบ นะครับ คันนี้ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท เครดิตดี จัดได้ หกแสน ใช้เงินดาวน์เพียง ห้าหมื่น บาท จัดกันแบบง่ายๆ จัดง่ายโอนง่ายอนุมัติไว เอกสารไม่ยุ่งยาก ลูกค้าจะออกผ่านธกสหรือโรงงานน้ำตาล เราจัดให้ได้นะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคส เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะครับ คัดซีดียางดีสิบเส้นเลยนะครับ ที่ร้านเราเช็ครถให้ลูกค้าพร้อมไม่ใช้งาน มูลค่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาท ลูกค้าที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก เข้าชมรถได้ที่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ข้างปั๊มบางจากใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไธสงสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะมีคันไหนมาให้ดูอีก ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ